นะ ต่ำน้ำพริกอยู่ก่ะ
พี่เอาเลอะ
อืมอยู่อยู่
โอ้ไงก้า
อืม มันกินลูกปลานี่
ดู
อยู่อยู่
เอ
เออโหบ่เฮ้ย
อ เอ้ยมันนั้น เหรอ คุณต้องแฝงได้
สวัสดีครับ
ฟาไม่
วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับครับไอเบียร์ปีกมารอบแล้วนะครับเนอ
หลังนี้ก้นแห
น้องสามขาที่หมายเดิมนะครับ วันนี้เขาเปลี่ยนเหยื่อนะครับ
ปล่อยได้กัน
อ่า นี่เขาเอาลูกปลาเสด็จใส่นะครับ ถ้าเซียนเขา อากาศไม่ค่อยดีละ ใส่มันหลายโบกละ เอายาใส่หั่นกับเบียร์กลัวมันสะดุดเอาอ่ะ ไป
เดี๋ยววักน้ำหนองใส่กันอ่อนมากกับ
อันนี้ก็เกือบทุ่มแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ ดู เอ้ยทำมาคนเดียวถ้าลืมบัตรลืมเบ็ดเนี่ยลงมาแล้วแต่เจ้าละ <laughs> มันต้องรอละ
อันก้าพังล่ำแห่อันก็
เอ อ
ไปถึง ออกเสียรถออกมาบ้าน
แต่เหยื่อแมงจอนหรือบึดน่าจะติดอยู่นะครับลาบไปได้ อันนี้เอาลูกป่ามันลองก่อน โอ้เบ็ดนะครับวันนี้เขาใจ เบอร์สิบแปดดูเอาละเอาละ
ใส่ใหญ่ ใส่ใส่ใหญ่
ลูกเบียร์เขาอากาศเคยดีละ เบอร์สิบแปดใส่เบอร์สิบสองนะครับ นี่แหละพังดินดำนะ
ใส่นี่มอย
อืม ตัดหิวบงไม่เอาแต่สายต้องใส่สายดีด
มันต้อง
อ่านี่นะครับ มันจะไหลใส่เนี่ยเส้นเนี่ย เม็ดสี่สิบกว่าหลังเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เขาต้องได้ตามไฟใส่แน่ <laughs> หนบน้ำดำนี่มันป้ากันนะประมาณสามทุ่ม ตายไอเบียร์ต้องลุย ไปตรงในป่ามันตรงใน
เนี่ยมันพอ
ตรงนอกนี่มัน
เนาะเนาะดู
มันถ้าจะกลัว อุปกรณ์ไฟฟ้าหนัก <laughs> ก็ข้างบางที เบียร์มันจะเสียบกับ หญ้าอันได้นะครับ ไม่ดินสักอย่างหนึ่ง
จำเบี้ยเน้นปวดนี่
หืม
ถึงออกโบ๊ะบะโบ๊ะบะ
อืม เสียบปึง
อืม หืม
จมลงสักหน่อยนะครับ ขึ้นก่อนเราใส่หลังสุดท้ายติดต่อนี่นะครับ ปุ้นนะครับคลิปก่อนปุ้นนะครับ แต่แต่คืน ที่ผ่านมาเขาใส่ฝั่งปุ้นนะครับ คนละฝั่ง
ทีนี้จะล่ำไปโพ้นไหนวะ
เขาไปไหนเนาะ ตายไอเบียร์บน เริ่มเปิดไฟใส่กันนะครับเนอะ
เบ็ดน้อยมีเรื่องอะไรอ่ะ
เออฮะ มันครับยาวไปปุ้น เหยื่อใหม่เนี่ยผมหูว่าได้นะครับ ไม่คงจะมีสำรองเนาะจะเห็น ยังจอนด้วย ใส่เพื่อไว้ กันกัน ไปหลังนี้หลังสุดท้ายนะครับแต่มันเหลือประมาณสิบกว่าหลัง ให้จับใส่ผมจุดหนึ่งครับ แล้วขึ้นจุดนี้เลยนะครับ อืมโหดยุงเลย
ของเพลงมันยุงนัก
มาขำ
กับหัวว่ะมันถอยหมดว่ะ
ลงตำน้ำกับมุโอ้ มุเนี่ย ข้างบนแค่น้อยจ้ะ นะเดี๋ยวเดี๋ยว
ทางควายบุญเนี่ย
เคยได้ปะเฮ็ดผมหู
เล็กมันตึงมาเอาตรงนี้เลย
โอ้หนทางบนลงลึกลงเรื่องรู้ตรงไหนกู
อ่าระวังน่ะ
ฮะ
ระวังแม่งไอ้เล็ก
โอ้แหน่งเสียเล็กกูแล้วเขาใส่บนเนี่ย
เออ
ว่าไว้น้ำขึ้นว่ะ <laughs> ต้องเก็บ เดี๋ยวมามาหมดเดียว เรียนรับไหน
เนี่ยกะที่มันเอาโบ๊ะบะโบ๊ะบะเล้งเนี่ยกะ
นี่กะ จะรัดเข้าไปในอยู่นี่
ก็ข้ามไปลายมึงอะ
ข้ามได้เลยกะ
ครับ
น้ำมันลึกเหรอ
นี่น่าจะเป็นที่ผมมึงอะ
อ่าโอเค เดี๋ยวจะไปอยู่ที่รถรอ ตั้งเครื่องรอ ตั้งแมงจอนไว้ให้วัดเขานะครับ ไอ้วัดไอเด็ดผมจะมา เดี๋ยวมีกับแก้ม ร้อยเนาะ
สักครึ่งโลก็ออกมาแล้วก็มาพอบึดเกิดไปเอาทีเดียว
เฮ้ยหมดเหรอ เออเปียคอไปอีกอ่ะ
เฮ้ยกะ
ปลาทำกันล่ำสุดกะไอ้
ฮะ
ล่ำสุดกะ
ว่าติดยานี่ได้ไปอะ
เนาะ อืมเอาตีเตะ
มืดมืดเอาป่ามันก็พอ
เล็ก ยิงตั้งแมงยิงกับดังไฟติ๊กติ๊กแมงมันจะไปมาบัดนี้
เออเกี่ยวไหมกะ
โอ้ย
ไอ้จีป่าเนาะ อ่าสเตียวกับสั้นนี่เขาได้กินเห็ด
ของเพราะคืนนี้เขาจะใจรอบเดียวนะครับเนอะ
เขา
<laughs> รอบสี่ทุ่มปลาย อ่าเจอกันว่ามันเจ้า นะครับ
สบายอกสบายใจ
ไปอะไรไปก่อนเนาะ
พี่กันไง
โอเคเดี๋ยวพวกป้ากัน พวกตั้งใจจะไปเก็บแมงอย่างเดียวเนอะครับเนอะเขาคงมีคลิปนะครับอื่น หรือว่าเอาเมนูอื่นเล็กเทียมไก่ไปตัวนะบ่ะ
เออเดี๋ยวให้จะไปลักงับไก่ลงมากัน
<laughs> เอาไปโคเฮม ตอนเก็บแมงเดี๋ยวเพื่อนวัดไอเดชเขาจะมา
โอ้แต่ก็ พอแฮมไก่อ่ะ
ลมมาละนะครับเขาคงจะไปใจแหมรอบ เปี้ยกับเปี้ยมันเป็นยังไม่ใช่ปัญหา
นี่บอก
เอ้ ฝนก็เริ่มอ่อย <laughs> เปีย
เดี๋ยวก็โน่
เอาได้ดิ
ไปแล้วเนี่ย
จะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้
ตอนนั้นนะ
<laughs> ก่อนนั้นนะ ผมกำหมออัน แต่พายุจะเข้าแต่นะครับแต่วันที่ เก้าถึงปุ่นอ่ะ เอ้ยเอาเด็ดดิ อ่ะเอาไอ้เมียว่ะคือเนี่ย อ๋อ
มู
ฮะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้พอแค่นี้เนาะ
ครับ
ผมผมมาเจ้าป้ากันเนาะโอเคครับผมมันเป็นอย่าง
ฝนจะลงละ
ครับ
ลมมาละ
ถ้า ถ้ามันจะได้หันกันถึงหันเนาะมากินเบ็ด นะครับโอเคครับพักผ่อนกันก่อนเก็บของกันละ
โหผูกโหผูกหูเลี้ยง
เฮ้อ
แต้ม
โอ้เจ้าเนาะอืมหกนับเลยโอเค อ่ะ ส่งให้กัน เห็นไหม เจ้าอืม
อืม
หัวจีไอ้เล็ก <laughs> โอเคครับผมเจ้าฟ้ากันนะครับ <laughs> มัดเลยเนอะ <laughs> โอเคโมไปกันเนาะเมียเนาะ
ครับ
โอ้มาลุ้นกันนะครับเด้อนะครับ
ตกเด็กขาโต๊ะเต้น <laughs> เออ
<laughs> เรื่องเปี้ยมันจะกลัวนะ แต่ฝนตกมันม่วน
ฝนเติมมวน
ครับโอเคครับ
มาแล้วไอ้บุญเนี่ย
ไปเจ้าแห่งวันนะครับ แต่คืนเขายัง ไม่ได้ใจสักรอบเลย เนาะ ว่ากันนะครับสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร <laughs> มันรุ่นกันโหนนะครับเนอเจ้านี่นะครับ เอาเปลงมาอย่าง
ใส่หอย
หอย โอ้ยเหลือคืนรู้สึกฝนตกหนักเหมือนกันเนอะ น้ำขุ่นมาทำนะครับ พายุเข้าแตะนะครับนี่ เหยื่อต้องเหยื่อใหม่ฮะ มันร้องกัน สถานการณ์ โอ้ ขึ้นไปทะเบียน
ขึ้นมา
บรรยากาศผม
ตกเนาะโว้
อืม เนี่ยป่า น้ำท่วมป่าดิกน้ำตายหมด เก็บมาหลายหลังที่ผมไม่ขวานขึ้นไหว จะได้จะได้อยู่นี่ สงสัยจะปิกมาใจบริการแมงจ้อนอย่างเก่าแล้วกัน อุตส่าห์ลงทุนไปซื้อลูกพายหนองหลวง
เรื่องเรื่องลูกงู บินไก่
นี่ยังไงยังไงอยู่ <laughs> นี่ก็ดิ้นกับลูกป่า หลังเข้าพรรษายังเป็นใจบริการแมงจอนนะเบี้ย <laughs> ลูกป่า มีการเคลื่อนไหวเลย ต้องน้ำไหลก็สะเด็ด แต่จะกูก็ปรากฏปลิง นั่นนิ่งนี่มาแต่ได้เฮ้ย เยอะเขาก็ต้องร้องกันไปเรื่อยๆนะครับว่าอันนี้จะจับ
เลยเนอะ
กินมันจะว่ามันกินเนาะมันติดเนาะ
อืม
นี่ก็หาย
นี่อ่ะ บุบบุบบุบก็ให้
นี่ก็หายไปจัดนัก กัน อืม เนี่ยพี่สังเกต ฝนตก ป่าไม่ได้กินฝน ขางตองเขาแต่นะ ปลา มันก็เป็นปกติของคนหาปลานะครับ ได้ผงมาได้ผง บางวันก็มาได้สักตัวก็มีบางวันก็ได้ตัว นะครับ นี่ก็ถือว่าไอเบียร์ทำสุดยอดละ
โดนเมียด่าก็จะเยอะ
เออ เออเป็ดสามสี่สิบกี่สักตัว ฝนก็เริ่มตกแล้วฮะ
หมด
เดี๋ยวไปพอ ไว้เบี้ยมันสำคัญเนาะ พักละครับประมาณเศร้านะครับ อ่าวันนี้วันหนึ่ง ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
น้ำกะทิ
<laughs> งามกะติตายว่าคมงามนี่กันมันว่ะ
อืม มันคอยนะยัน
ฮะ
น้ำขึ้นนี่นะ
ไม่ได้ไอ้วุกอะไรวุก เบียร์อยู่กลาง ตายเพราะคมงามด้วยหมายงามนะครับ แต่เหยื่อบถูกใจป่า อ่าก็นี่เขาหู้เลยนะครับว่า หนองนี่นะครับมันกินมันอย่างที่ดีที่สุดนะครับ ในเป็ดสะเด็ดนี่คือมันเน้นติดปลาลิมเนาะ ปลาลิมปลากด แต่น้ำมันบันไหลนะครับ ปลาสะเด็ดต้องน้ำไหล นี่เขาก็เอาแมงจรมาใส่ นะครับผมต้องเดินทางไกลด้วยนะครับไปซื้อดูปลาที่นี่ซื้อ เหยื่อ ตั้งเอาเองนะครับ บรรยากาศยามเจ้าหนองสำขา ฝนลินลิน อ่ามันได้กำว่ากันนะครับเนาะวันนี้ เบียร์มันทำเต็มที่แล้วครับลุยน้ำแม่หัก เข้าป่าติดตัวตายเห็นละ ป่าจะเลาะนี่ นี่ก็ไม่ใส่มุ่งกุ้ง
ตื้นก็ได้เทเล็กก็ได้
<laughs> มันอยู่ที่เหยื่อไอ้ว่ะ
นะ
เออ แมงจอนนี่แน่นอนที่สุดอะ เราจะได้หูด้วย ไม้นี่มันกินอย่างนะครับ เป็นตรงเป็นหน้าก็ต้องเขียดเนาะ ออกขนาด นี่บอกกินเม็ด นี่เป็นไรนี่เบี้ย
นี่ก็เบ็ด เฮ้ยเนี่ยที่จะใส่นี่นี่กัน
อืมตัวนี้ผมก็ใส่เบ็ดเหมือนกัน ใส่ลูกปลาเหมือนกัน
บดุ
<laughs> อ่าวันนี้ต้องขอโทษนะครับ เอฟ ซี เป็นอยังแรงนะครับเนอะ ได้หันตัวปลา
เปาะมองอ่ะ มันบอยมันไปไหนอ่ะ
ต้องนี้แก้มือนะครับ
มันเป็นแกแน่
เนาะ แก้มือสักกำ
เนี่ย
แต่เหยื่อเขาก็คงจะเป็น แมงจอนนะครับ เพราะแมงจอนนี่
ใส่มองที่ ใส่มองที่เก่าเนี่ย
เออปลา มันหลากหลายที่เข้ามากินนะครับ ปลาดุกปลาสะเด็ด
เด็กตัวโต
อ่า อุ้ยอุ้ยต่อไม่บ้าปืน โอ้โอ้โอ้เบี้ย
โอ้ฮัลโหล
บ้าไม่หันตัวแล้วบ้า
ฮันเจ็บปลาลูกเยียก้าฮัน
ใช่ยัง
ฮะ
ปลาลูกเยอะกัน <laughs> ใจกัน เนี่ยว่ายมาเพื่อ โอ้ยลูกผมได้หันตัว มาขนมาเถอะ
ถ้าเป็นปลาลูกเยียนี่อีนิดหน่อยเนอะ
นะ ต่ำน้ำพริกอยู่ว่ะ
เฮ้ยโล
อืมโมอยู่โมอยู่
โอ้ไงก้า
อืม ต้องกินลูกปลานี่ ได้อยู่ได้อยู่
ตู้ เอ
เออโหบ่เฮ้ย
อ เอ้ยมันนั้น
โอ้
เหรอ
โอ้
เอ้ย
โอ้
เอ้ย
มันเติมได้เติมได้เติมนี่โอ้
เหนื่อยบ่
ตาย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  มันจะเข้าโมเกะอยู่นี่แล้วเลยเบี้ยบ่า
ฮะ ฮะ
ฮะ
ฮะกวนนะ
นะ
ว้า
อุตส่าห์ใจเย็นแล้วนะ
ย
โอ้หลังนี้ใส่นี่เพกะ
ฮะ ครับ สองหลัง
โอ้
เนี่ย
นี่เป็นวันหนึ่งที่มันถึงได้ป่าแต่รู้
ส่วนก็ทุกเจ้าเจ้าน่ะ
เฮ้ยกะ
เหนื่อย
กายกันดูเจ้าอีก
ส่วนทุกเจ้า
สุดดูเจ้าไอ้หมอ มากินเบ็ดนี่ได้มั้ยเนาะ มาท่อมาท่อมาท่อ โอ้ยเอาแมงชนมาใส่อยู่รอบหน้า โอ้ยเพิ่งหันตัวหันตีนเนาะเข้าหม้อแกงไปเป็นกึ่งเนาะ สวิงเป็นทำงานนานทำงานเนาะ ไอ้ก็ว่านะป่ากินเบ็ดเลยเป็นไรเก็บเบ็ดมันอยู่ใจเย็นเลย เป็นยังครับ ของจี กึดถึง
ส่วนใหญ่อยู่ร้อย
เอออย่ายืนร้อยนี่ หายไปกึดหานอส้มหมดแล้ว อ่ะกลับมาเป็นยังนะครับสนุกสนานกันไป ได้ผ่องมาได้ผ่องข้างบางที เนาะเอาสวิงตักแล้วมันยังหลุดออก
เดี๋ยวได้มันจอนจะใส่นี่ตั้งกัน
เดี๋ยว ได้แมงจอนเขาจะตั้งเก้าตั้งเพศนะครับเปลี่ยนโซนหมด ตีมันนักตีกว้างนะครับนี่ แต่เขาจะเลือกทำนี้ใส่
นี่มันเต็มเลยฮะ
ของตายเนาะ หอย
ก็จะนะเดี๋ยวไอ้ลาดหันนี่จะ ใส่หัวไปได้หัวไอ้ลาดนี่
ปลากินขนมก็เราใจเย็นล่ำนั่นเนาะ เก็บเบ็ดก่อนนั่นเนาะ
เลือดเป็นล่าง
ทีมงานตั้งวังเขียวนะครับถ้าน้ำรถจะแจ้งมาด่วนนะครับเด้อ ครับเขาจะไปหาถ้าวังเขียวนี่น่าลงทุนกันน่าไปซื้อลูกป่า เพราะว่ามันชอบ น้ำไหลนะครับ มีพวกปลากด มีน้ำกกกัน อ้าวหมด เจ้านี่ ฟาวเป็นหนึ่งตัว เออนี่เวทไฟหนึ่งใจเวทเฮาก้า เงา ส่งวะ อ้าวนะครับ นี่ก็หกโมงไปหกโมงเจ้า ทำเต็มที่แล้วเวียเนาะ เออแล้วขอโทษ เอฟ ซี ผมกำนะครับเออวันนี้ไม่ได้หันตัวปลา ใหญ่ๆนะ หันคือตัวกระทายเป็นที่ระลึกเนี่ยไปพุ่นเนาะ <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ก็
เอา
อืม
เอาโหหนองนี่ยังมีป่าอยู่
<laughs> มีเขาจะเปลี่ยนเหยื่อนะครับพวกจะเป็นแมงจอนอย่างเดิมนะครับ อ่า ส่วนปลาเสด็จเนี่ยเก็บไว้ใส่น้ำไหล
เดี๋ยวเบิด เบิดไปฟอมจอนน่ะ
อ่า เราจะไปตั้งแมงจอนไปต่อแมงจอนก่อนอยู่ เอาเหยื่อไว้โอเคครับวันนี้ขอบคุณไอเบียร์เนอร์เนี่ยพอแล้วไม่ว่าจะ เออ โอ้กี่กระลุ่นเนี่ยก้า
อ่าเนี่ย ใส่เดียวกันเลย ใส่สอคอ
เออนี่ขอบคุณไอเบียร์เด้อนี่นะโอเคครับขอบคุณแฟนครับนะครับที่เข้ามาติดตามเข้ามาให้กำลังใจชีวิตคนบ้านนอกนะครับกับทีมงานขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับนะ
ครับผม
บางครั้งบางทีมันก็มีของเนาะในของมันในของ แต่ว่าเป็นอย่างนะครับแมงมันต้องอย่างอีมันต้องมีแก้มือโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะปาไปตั้งใดหัวคอยติดตามนะครับเนอะสำหรับคลิปนี้ไปอีกก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับเบียร์